ด้วยไหนว่าสี่สิบห้า เอาไปห้าสิบบาทนำเลย สี่สิบห้าซาตินตัวนี้ใช่ไหมสี่สิบห้าคูบา ตาซาติน ข้างบนสี่สิบข้างล่างสี่ห้าตรงกลางห้าสิบราคาเดียวกันหมด ถ้ายกหมดเลยเอาไปองค์ละสี่สิบ ยกหมดเลย ยกหมดเลย
ประกันแถวนี้เหรอ
โอ้ยมันยกไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ย
ประกันร้านเราเหรอ
พวกนี้แม่งแพงว่ะยกหมดเลยเอาไปองค์ละสี่สิบห้าบาทครับ นะ เพราะว่าอันนี้ห้าสิบ ลดสี่สิบห้าก็เหลือก็หักไปองค์ละห้าบาทไอ้ตัวนั้นสี่สิบบวกไปองค์ละห้าบาทนะขาดสามเฮียจำปีไอ้สัตว์หมดแล้วพี่ หมดแล้วจริงๆพี่ก็นั่นไงสี่สิบบาทพี่ไม่เอาไปหรอพี่หมู นี่ไงสี่สิบบาทอ่ะนี่ก็จำปี เนี่ย พี่พ่อเบิ้ลสวัสดีครับนี่ไง สี่สิบบาท เอ้ยพระลุ้นเนื้อลุ้นละสองสามร้อยขายสี่สิบบาท นี่ก็จำปีพี่แต่มันแค่ไม่ลงยา ถ้าพี่อยากได้ยาน้ำเงินเดี๋ยวผมเอาปากกาเมจิกเขียนให้พี่ระบายให้เลยครับ นี่ก็จำปีนี่ไงทองแดงซาตินเนี่ยสวยๆเลย ถูกกว่าตั้งสิบบาทลูกค้าจะเอาแต่ลงยาไอสัตว์เอ้ย ก็นี่ไงไม่เอาไปอ่ะเหรียญจำปีเนี่ยเหรียญสามเทพนี่ไง สามเทพนะเฮ้ย นี่ขายแค่ห้าสิบเพราะมันมีเหรียญเดียวตอนนั้นขายตั้งเหรียญละหกห้าเนี่ย นี่ไงเหรียญจำปีรุ่นสามเทพนี่ครับ เหรียญสามเทพเนี่ยเนี่ยจำปีก็นี่ก็จำปีเนี่ยพี่ เลขโค้ดแปดสิบห้าเนี่ยเหรียญสามเทพทรงจำปีเนี่ยพี่ มันไม่จำปีตรงไหนวะเนี่ยพี่เย็ดเป็ด พี่ก็พาผมงงอีกนะพี่ นี่มันก็จำปีแล้วเนี่ยสามเทพเนี่ยพี่ เอามาเออ หา จำปีวางอยู่ข้างหน้าแท้ๆแต่ไม่เอา ห้าสิบพี่หมู ไป หมด เป็ดหมด หมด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  ลูกค้าจะเอาแต่ลงยาอีกเย็ดเป็ด บอกลูกค้าว่า อย่าเรื่องมากดิ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหาดูให้อีกรอบแป๊บนึง อืม มีเข้ามาอีกว่าโอ้พี่มันมันมีแต่พี่จะทันหรือเปล่า ไอ้พระมันมีครับแต่พอผมขึ้นไลฟ์ปุ๊บคนก็ถามหากันก็ปิดกันหมดแล้วพี่ มันจะไม่ทันนะดิพี่ ขาดสองโอ้พี่ไม่มีเลยวะณตอนนี้ ที่พักจิต ไม่มีเลยวะ อ่ะพี่อู๊ดพี่ต้องยกแล้วพี่สมเด็จปกโพวัดห้วยด้วนครับ สมเด็จปกโพวัดห้วยด้วนครับพี่ต้องยกแล้วแหละพระหายากครับ เฮ้ยพี่พี่อาจจะเห็นสมเด็จแบบเนี้ยหลายรุ่นนะแต่พี่แยกนะครับไอตัวนี้เป็นสมเด็จปกโพนะหน้ากล่องมันจะเป็นแบบนี้นะปกโพนะ มันสร้างน้อยนะพระรุ่นเนี้ยอ่ะเดี๋ยวผมให้พี่ดูก่อน ไม่รู้จะเอาหรือเปล่านะ รายการนี้ครับแถมครับ แถมนวะพี่ แถมนวะพี่นวะแถมครับ นวะแถมยกลังพี่อ่ะนี่นวะหนึ่งองค์ ไอตัวนี้เป็นสมเด็จเก้าชั้นพี่ถ้าเก้าชั้นนี่ก็ต้องเป็นบางขุนพรหมครับ นะ นี่ครับ นะ นี่แถมครับนะแถมเก้าชั้นพี่บางขุนพรหมครับ ชุดหัวเลดแป๊บหนึ่งพี่นะ นี่ครับ นะครับรายการนี้ครับ เป็นสามชั้นวัดระฆังพี่นะครับถ้าสามชั้นก็ต้องเป็นวัดระฆังครับนะ พิมพ์วัดระฆังสามชั้นครับ สามชั้น นี่ครับ นี่พี่พี่ต้องยกแล้วแหละพี่มันไม่มีที่ไหนถูกแล้วพี่ ตัวนี้เป็นทองทิพย์ซาตินครับน้ำเงินขอบแดงพี่ นะครับ เอาไปเหรียญละ สี่สิบ เจ็ดบาทพี่ จะขายสี่สิบเก้าแล้วนะเอาสี่สิบเจ็ดพอพี่ ดูชุดเลทหน่อยครับ ชุดหัวเลทพี่ ชุดนี้สองร้อยครับ สองร้อยบาท อันปาก้าซาตินที่ครูบาปิดเถอะพี่ มันไม่แพงเลยพี่สองร้อย รายการนี้ครับนะ เป็นเนื้ออันปาก้าซาตินครับ อันปาก้าซาตินลงยาน้ำเงินขอบเขียวครับไอ้ลงยาน้ำเงินกนกแดงมันเป็นเนื้ออันปาก้าซาตินลงยาราชาวดีพื้นน้ำเงินกนกแดงขอบเขียวจีวรส้ม นะหน้าหลวงปู่ก็จะสวยๆแบบนี้ครับนะครับ นะ เลข code number เลขยี่สิบเจ็ดรุ่นจักรพรรดิหนึ่งร้อยปีนะครับ มีเหรียญเหรียญหนึ่งครับแล้วก็มีหัวเลทหนึ่งหัวครับหัวเลทก็เป็นรายการเดียวกันครับมันเป็นเซตพี่พระรุ่นนี้เป็นเซต หัวเลทขนาดสี่บาทนะครับ เหรียญ นะครับอันปาก้าซาตินทั้งคู่พี่มันเป็นงานเซตครับ ปับปั๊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 บ ก็ตอนแรกผมก็ขายร้อยแปดสิบนั่นแหละพี่แต่ตัวนี้เป็นยาน้ำเงินครับนะมันเลยต้องสองร้อยถ้ายาแดงสองห้า เฮ้ยพี่หมูพี่หมูพี่หมู อ๋อไม่ใช่คนละรุ่นกัน รับครับอ่ะไป ไปหมดพี่ เฮ้ยนี่ไง พี่ตัวนี้ไงครับ พี่วุฒิมีหรือยังพี่ เนี่ยครับรวยเหนือดวงครับพี่ ยกหมดเหรียญละสี่สิบห้าบาทพี่น่ายกนะ รุ่นรวยเหนือดวงอะพี่เป็นพระปีหกสามครับเออเห็นพี่แล้วนึกถึง เป็นเหรียญรุ่นรวยเหนือดวงปีหกสามครับ พระรุ่นนี้เมื่อก่อนรุ่นละหกร้อยห้าสิบทีมงานสร้างคือทีมงานที่สร้างหลวงพ่อรวยสร้างนะนะครับรวยเหนือดวงทีมงานหลวงพ่อรวยนะปีหกสามเมื่อก่อนรุ่นละหกร้อยห้าสิบ แล้วมันมีตัวพิเศษอยู่เหรียญหนึ่งพี่โหพี่ตัวพิเศษเมื่อก่อนผมขายเหรียญละสี่ร้อยเลยนะ ตอนนั้นพระแพงนะ ตัวนี้เป็นทองทิพย์ลงยาเหลืองครับ นะทองทิพย์ยาเหลืองเหรียญข้าวหลามตัดพี่ยกหมดเหรียญละสี่สิบห้าบาท นะเป็นพระปีหกสามครับทองทิพย์ยาเหลือง เนี่ยสี่สิบห้าบาทพี่ดูดิได้แต่ละเหรียญอะดูดิชนวนยาขาวครับ เฮ้ยพระมันสวยนะพี่เหรียญข้าวหลามตัดปีหกสามรุ่นรวยเหนือดวง ข้างหลังเป็นไก่พี่รวยเหนือดวง
อ๋อน้องอยู่ไหนอ่ะ
ชนวนยาขาวพี่ ไม่มีรายการซ้ำพี่เก็บได้ครับ มีรายการพิเศษองค์หนึ่ง นี่ครับ เดี๋ยวจะบอกว่าพระไม่สวยพี่ นี่ครับโอ้โหพี่สวยมากทองทิพย์ยาแดงไอสัตว์ป่ายาแดงครับ
แล้วทำไมเสียงดังเลยอ่ะ
สัตว์ป่ายาแดงพี่ อย่าลืมผมนะไม่ลืมพี่ต่อ พี่ต่อผมไม่ผมไม่รู้ว่าผมจะขายราคาไหนวะพี่ผม ผมพี่อยากได้เนื้ออะไรพี่ลองพูดมาดิ ผม โอ้เฮ้ยกูจะขายเท่าไหร่วะเนี่ย ตัวนี้เป็นทองแดงครับนะทองแดงยาแดงครับ รวยเหนือดวงพี่ปีหกสาม เฮ้ยพระมันหายากแล้วนะทุกวันนี้ มันจะมีเหรียญคล้ายๆกันรุ่นนี้นะแต่มันคนละรุ่นนะอันนี้รวยเหนือดวงนะผู้สร้างดีด้วย ตัวเนี้ยพี่มันเป็นรายการพิเศษครับรายการสุดท้ายพี่ ทองแดงลมดำพี่เอ้ยไม่ใช่ทองแดงลมดำเนื้อตะกั่วพี่รายการเนี่ยเป็นตัวพิเศษครับ เนื้อตะกั่วพี่หน้ากากทองทิพย์แปะจีวรหลวงปู่ครับ มันเป็นรายการพิเศษเมื่อก่อนตั้งสี่ห้าร้อยแม่ง ทุกวันนี้มาสี่สิบห้าบาทโคตรจะคิดหนักเลยพี่ ไปนะครับ ลงยาทุกองค์พี่ไม่ลงยาก็งานพิเศษครับ เพราะว่ามันเป็นพาเก็บมันคัดคัดมาขายแบ่งๆไป พี่ต่อเนื้อนวะ โอ้โหพี่ เนื้อนวะเมื่อก่อนเคยขายอยู่หกพันนะพี่ เมื่อก่อนเนื้อนวะเคยขายอยู่หกพันนะพี่ พี่เชื่อผมไหมว่าห้าแชร์รุ่นแรกเนื้อนวะเคยขายอยู่หกพันนะเนื้อเงินน่ะเหรียญละสามหมื่นห้าพี่ ทุกวันนี้เนื้อเงินไปเท่าไหร่แล้วอะพี่ไม่มีคนขายแล้วอะมีแต่คนหาซื้อเข้าอะ แล้วตอนนั้นที่ผมร้อนตังร้อนตังผมเอาเนื้อเงินมาขายหมื่นเจ็ดอะไอ้เหี้ยแย่งกันปิดเลย แต่ผมก็เสียดายมากเลยไปตามซื้อคืนแม่งไม่ขายแล้วด้วย เนื้อนวะ เนื้อนวะ เอาเนื้อล่างมาก็ได้ครับ เนื้อล่างๆก็ขายถ้าผมขายผมก็ขายเหรียญละเจ็ดแปดร้อยอะพี่ แต่ถ้าพี่อยากพี่เพิ่มอีกนิดนึงพี่ได้เนื้อนวะแล้วอะ เนื้อนวะ ถ้าเนื้อนวะผมเปิดพันห้าพี่ห้าแชร์รุ่นแรก เนื้อนวะนะ ลงยาจีวรพันห้าเมื่อก่อนหกพันยกอ่ะพี่สี่สิบห้าพี่วุฒิยก เชื่อหัวผมเถอะพระวันนี้มันเป็นพระค่อนข้างที่จะเป็นปีหกสามหมดเลย ผม ไม่ค่อยได้ขายเลยพระพวกเนี้ย ไม่รู้จะลื้อออกมาขายทำไมด้วย อันนี้อะไรเนี่ย เอาเนื้อล่างมาชมหน่อยครับ เนื้อล่างๆอ่ะพี่ เดี๋ยวผมหยิบให้ดูนะแป๊บนึง อันนี้อะไรวะเนี่ยแป๊บนึงเดี๋ยวดูเหรียญนี้ก่อนอะไรวะเนี่ย เหรียญปีหกสามรุ่นรวยล้นฟ้าเก้าเก้า เป็นเนื้อทองแดงลงยาเหลืองขอบม่วงลงยาจีวร เลขโค้ดห้าศูนย์อ่ะพี่เหรียญนี้ครับ สามสิบแปดบาท โอ้ย เนื้อล่างๆเนื้อล่างๆเฮ้ยพี่หมูอยู่ไหมพี่หมู หมูหมูอยู่ไหมหมู มันก็ไม่มีล่างๆอ่ะพี่ ไอ้พวกเนี้ยลังหนึ่งมีแค่เหรียญเดียวครับ เหรียญห้าแชะรุ่นแรกมันจะลงยาแบบนี้ทุกเหรียญครับหนึ่งร้อยเหรียญจะลงยาแบบนี้เก้าสิบเหรียญครับ จะมียาแบบนี้แค่ลังละเหรียญครับ นะ นะครับ ส่วนมากจะเป็นลงยาอย่างนี้แล้วก็จะเป็นงานหน้ากากเหรียญห้าแชะรุ่นแรกพี่ลองไปอ่านใบรายการดูก่อน นะครับทำความเข้าใจก่อน ไอ้พวกนี้มันลังละเหรียญพี่เมื่อก่อนเหรียญละเป็นเกือบหมื่นพี่มันขายไม่ได้เลยทุกวันเนี้ย เสียดายครับ จะมีก็มีตัวเนี้ยพี่ ตัวเนี้ยครับเนื้อนวะ ขอสักแผง เนื้อนวะลงยาจีวรพี่ตัวนี้เนื้อนวะนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ทองแดงพายเงินนะพี่ นวะ ขอสักแผง เนี่ยมันเป็นรุ่นแรกหมดเลยห้าแชร์รุ่นแรกสิทธิโชครุ่นแรกอะไรพวกเนี้ยคือ ถ้ามีตัวเนี้ยที่พอแบ่งได้พี่ เนื้อทองทิพย์ซาตินลงยาขอบขาวเนี่ยพี่ เหรียญนี้เมื่อก่อนก็พันกว่าบาทนะพี่ห้าแชร์รุ่นแรกปีหกสามอ่ะ ถ้าพี่เอาผมเอาพี่หกร้อยห้าสิบ ถ้ามันแพงไปผมขอโทษด้วยพี่มันได้ราคานี้จริงๆเมื่อก่อนมันรุ่นละพันห้าครับ ทุกวันนี้พี่ลองไปดูตามเพจได้เลยครับ ผมให้พี่เดินเข้าไปเลยพี่ร้อยเพจไม่มีใครขายสักเพจครับ ไม่มีพระรุ่นนี้ในเพจไม่มีในไลฟ์สดไม่มีในท้องตลาด ไม่มีเลยพี่ไม่มีครับมีแต่ที่ท่าพระจันทร์ครับเก๊พี่ไปซื้อเลยครับเหรียญละสองร้อยห้าสิบของเก๊ครับ โอ้โหพี่ปิดแล้วผมไปหากล่องจากไหนวะเนี่ย แป๊บนึงนะ เอาหน้าทองคำมาโชว์หน่อยแป๊บนึงเรา เอาชุดทองคำมาโชว์โอ้พี่ชุดทองคำมีเยอะอันนี้ครับเหรียญรูปเหมือนห้าแชร์รุ่นแรกปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม พี่ต่อลาบ มันมีเลขหนึ่งห้าเจ็ด มีรวยเลื่อนไหมครับ มีเลขหนึ่งห้าเจ็ดแล้วก็เลขหนึ่งเจ็ดสาม มีรวยเลื่อนไหมครับรวยเลื่อนปีไหนพี่ รวยเลื่อนปีไหนครับพี่ปีหกสามไหม ขอสักแผงโอ้พี่ผมไม่อยากขายมากเลยครับ จริงๆ แต่บางทีแม่ง เฮ้ยเห็นราคาทุกวันนี้แล้วแม่ง ไม่รู้จะขายไปเพื่ออะไรครับ เลขไหนก็ได้ครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้พี่ดูพระ ที่กล่องกำมะหยี่ อ๋อเลื่อนยศรวยทันใจเหรอพี่ เลื่อนยศรวยทันใจใช่ไหม เหรียญห้าแชร์รุ่นแรกปีหกสามนะพี่เนื้อทองทิพย์ซาตินลงยาขอบขาว นะครับ รับประกันแท้พี่เมื่อก่อนผมซื้อมาตั้งสามสี่ลังพี่ ขายกัน ชิบหายไววอดพี่รุ่นละพันห้าพันสองพันห้าพันสอง ที่ต่อลาบเหรียญเดียวพอพี่นะครับ ไปเก็บ อ่าพี่แจ็คครับ ใช่เหรียญนี้ไหมพี่ ใช่ตัวนี้ไหมครับเหรียญเสมามหามงคลเลื่อนยศรวยทันใจปีหกสาม แต่พระตัวนี้มันออกปีหกสี่นะตอนนั้นมันเป็นโควิด มันน่าจะใช่นะท่านรวยเลื่อนตัวเนี้ย ไม่ใช่อ๋อ ถ้าไม่ใช่ไม่มีครับ ไม่มีเลยพี่ อ่ะพี่ไปต่อครับ เก้าแชร์มีไม่มีเลยพี่ เก้าแชะ ไม่มีพี่ มันมีพี่แต่ตอนนี้มันไม่มีครับ ไอ้รุ่นพวกเนี้ย หายากแล้วห้าแชร์รุ่นแรกโหพี่ ผมพูดตรงๆนะเมื่อก่อนขายกันรุ่นละพันห้าพันสอง พี่ให้ผมเอามาขายเหรียญละร้อยสองร้อยทุกวันนี้เหรอพี่ผมเก็บให้ปวกแดกดีกว่าครับ ถูกไหมแล้วพี่ลองไปดูดิในไลฟ์สดอ่ะพี่ลองไปดูได้เลยครับผมให้พี่เลยครับ ให้พี่เดินเข้าไปหาอีกร้อยไลฟ์เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นใน TikTok ใน YouTube ในใน Facebook ในในไหนไหนก็ตามครับ แม่งไม่มีคนขายครับ ถึงขายก็ไม่ใช่ราคาแบบนี้ครับ เพราะว่ามันเป็นหนึ่งในวัตถุมงคลที่เข้าไปอยู่ในพิพิธภัณฑ์วัดห้วยด้วนแล้วอะ พี่ลองเข้าไปดูในพิพิธภัณฑ์วัดห้วยด้วนนะเหรียญห้าแชะนะครับรุ่นแรก อยู่ในพิพิธภัณฑ์นะพี่ นะครับ มันไม่มีคนขายจริงๆถามว่าพระมันแพงไหม มันก็มีราคาพอสมควรถามว่ามัน มันแพงเกินที่เราจะซื้อได้ไหมมันไม่แพงเกินไปหรอกถ้าเราจะซื้อ แต่ประเด็นคือมันไม่มีคนขาย ไอเนี่ยคือประเด็นเลยคือแม่งไม่มีคนจะขายแล้วอะ หนึ่งในพันคนน่ะที่จะขายคือผมเนี่ยนะครับที่แบ่งให้พี่ไปนะ ถ้า ไม่ติดว่าพี่หาไม่พี่ไม่ติดว่าพี่ขอผมก็ไม่มีทางหยิบขึ้นมาขาย พระบางตัวมีเงินก็ซื้อไม่ได้เพราะมันไม่มีคนขายพอมันไม่มีคนขายปุ๊บมันก็เลยไม่มีคนที่จะซื้อได้ครับถูกไหม ไอ้พวกเนี้ยพี่ไปหาซื้อข้างนอกพี่มีเงินพี่ก็ซื้อได้แต่ห้าแชร์บางทีมีเงินซื้อไม่ได้ครับ แบ่ง แบ่งมั่งจริงๆพี่อย่าว่าแต่ผมขายนะพี่เนี่ยหกร้อยห้าสิบใครมีเอามาขายให้ผมผมซื้อเหมือนกัน วันเนี้ยพี่ซื้อได้นะหกร้อยแต่อนาคตพี่เชื่อผมเถอะ ผมก็รับซื้อเหมือนกันผมไม่เคยเจอเลยในท้องตลาดอ่ะจริงๆผมพูดต่อหน้าหลวงปู่เลยพระรุ่นเนี้ยมันแทบจะไม่มีแล้วในท้องตลาดไม่ใช่ว่าแทบมันไม่มีแล้วครับ มันไม่มีแล้วจริงๆพี่ พี่อุ๊ด ทองทิพย์ซาตินพี่หกร้อยห้าสิบ จริงๆครับ จริงพี่มัน ถ้าคนเข้ามาทันอ่ะ มันจะรู้ครับว่ามันหาไม่ได้แล้ว ถ้าพี่คิดว่าผมโกหกพี่ นับจากพี่ฟังผมนะอันนี้คือผมจะพูดกับพี่ตรงๆนะนับจากวันนี้ตอนนี้เวลานี้เป็นต้นไป พี่เจอไลฟ์สดไหนที่มีขายหลวงพ่อพัดพี่เข้าไปหาได้เลยผมให้เวลาพี่ไม่เกิน ผมให้เวลาพี่ไม่เกินหนึ่งเดือน ถ้าพี่หาซื้อได้ ก่อนหนึ่งเดือนนับจากวันนี้ไปอีกหนึ่งเดือนถ้าพี่หาซื้อได้ในไลฟ์สดพี่มาเอาฟรีไปเลยองค์หนึ่ง พี่เชื่อหัวผมเถอะ จากวันนี้เป็นต้นไปอีกหนึ่งเดือนข้างหน้าพี่ก็หาไม่เจอครับห้าแชะรุ่นแรก คือมันไม่มีใครขายอ่ะไอ้เหี้ยคือเราพูดกันตรงๆตามหลักคือมันไม่ได้แพงหรอก แต่แม่งไม่มีคนขายพี่ ถ้าคือคุณจะได้รุ่นนี้จริงๆต้องไปหาแบบ ไปหาเหมาจริงๆแล้วตามที่แบบพาเหมาแล้วมันหลุดมาแค่องค์เดียวอย่างเงี้ยคือโอกาสฟุกมันมันมีประมาณห้าเปอร์เซ็นต์แต่คือคนมันรู้กันหมดแล้วว่าห้าแชะรุ่นแรกมันมีราคาขนาดไหน นะครับมันก็เลย มันก็เลย มีกี่เนื้อห้าแชะ ห้าแชะมีกี่เนื้อ เอาตรงๆนะพี่ผมมีแบบเนี้ย อีกประมาณเจ็ดสิบองค์ได้นะครับ มีอยู่ประมาณเกือบเจ็ดสิบองค์นะครับ นะแต่ผม ไม่ได้ขายเลยพี่ เพราะว่ารุ่นนี้ ผมไม่ได้ขายจริงๆนะครับถ้าคนเข้ามาทันจริงๆอ่ะพี่จะรู้ครับว่ามันจะเป็นเนื้อพวกนี้ลงยาขอบแล้วก็เป็นงานหน้ากากถ้าเป็นพวกธงชาติอย่างเงี้ยมันจะมีแค่ลังละเหรียญ อ่ะอย่างเงี้ยมันจะมีแค่ลังละเหรียญอย่างเงี้ยนะครับอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยแต่ถ้าเงี้ยมันยังพอมีนะครับพวกทองทิพย์หน้ากากเงินอะไรเงี้ย แต่ตัวเนี้ย อันนี้มันนวะลงยาจีวรนะครับ นะ ถ้าเป็นพวก สิทธิโชครุ่นแรกมันก็แพงนะแต่มันยังพอหาซื้อได้พี่ ถูกไหมสิทธิโชครุ่นหนึ่งอ่ะมันยังพอหาซื้อได้แต่ไอ ไอเนี้ยประเด็นคือห้าแชร์เนี่ย มันไม่หาไม่ได้จริงๆนะพี่ผมพูดตรงๆนะผมว่าผมหาพระเก่งมากนะแต่ผมหาห้าแชร์ในท้องตลาดไม่ได้ มีกี่เนื้อมันก็มีหลายเนื้ออยู่นะพี่มันมีเยอะมากครับนะผมอะแต่ผมไม่ได้แบ่งอะพี่ผมไม่ได้ขายครับ ไม่เคยคิดจะขายเลยพี่ แต่ถ้าคนไหนแบบอยากเก็บ ก็ทักองค์อย่างเงี้ยก็พอได้นะ ขอสักองค์เนี่ยพี่พี่วุฒิหกร้อยห้าสิบบาทเนื้อทองทิพย์ซาติน พี่เชื่อผมเถอะเมื่อก่อนรุ่นละพันห้าครับผมไม่เคยโกหกนะผมไม่ได้มาขายเครื่องกรองน้ำพี่ผมไม่ได้มาขายประกันสุขภาพครับผมไม่จำเป็นต้องโกหกพี่เพื่อที่จะขายของครับ ผมแค่พูดให้พี่ฟังสตอรี่ว่าเมื่อก่อนมันรุ่นละพันสองนะรุ่นละพันห้านะ นะครับพี่จะเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่แต่ทุกวันนี้มันไม่มีครับ เนี่ยพี่หกร้อยห้าสิบผมแบ่งให้องค์หนึ่ง พี่เคยเห็นผมขายเนื้อล่างๆแบบนี้หกหกเจ็ดร้อยเหรอพี่ เนี่ยถ้าล่างๆกันเนี่ยองค์ละสามสิบห้าบาทเนี่ยเต็มเลยพี่สี่สิบบาท แต่เนี่ยมันไม่ได้ถ้าใครมีนะ ใครจะขายสักสามสี่ร้อยเนี่ยเอามาขายผมเลยผมซื้อมีเท่าไหร่ผมซื้อหมด พี่มีร้อยองค์ผมก็ซื้อร้อยองค์องค์ละสี่ร้อยเอามาเลยพี่ลังละสี่หมื่นห้าหมื่นผมซื้อหมด ไม่เกี่ยงเนื้อด้วยสี่ร้อยเนื้ออะไรก็ได้ผมซื้อหมดห้าร้อยซื้อหมด นะ เพราะตัวนี้ตอนนั้นผมยกลังมาลังละหกหมื่นแปดหกหมื่นเก้าเกือบเจ็ดหมื่นพี่ บางลังผมไปซื้อบวกหน้าวัดลังละเจ็ดหมื่นห้าขายกันรุ่นละพันสอง รุ่นละพันสองพันสาม มีตัวเนี้ยพี่ทองทิพย์ซาตินครับลงยาขอบได้หกร้อยห้าสิบบาท เนื้อนวะลงยาจีวรได้พันห้าครับ ได้แค่สองเนื้อเนี่ยที่ผมพอจะมีเยอะหน่อยแต่พวกลายธงชาติผม ผมไม่มีแล้วอะพี่ผมขอเก็บดีกว่าลายธงชาติ ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่พี่จะซื้อพระพวกเนี้ยพี่ต้องศึกษาก่อนว่า เฮ้ยมันรุ่นนี้มันมันสร้างเท่านี้เนื้อมันมีอย่างนี้ มันขายราคาลุ้นประมาณนี้แล้วทุกวันนี้มันหาซื้อเขาไม่ได้แล้วอะไรแบบเนี้ยนะครับผมไม่ได้ขายแพงหรอกใครคิดว่า ขายถูกกว่าผมผมรับซื้อนะ เหรียญละสี่ร้อยเนี่ยเอามาขายผมเลยครับผมซื้อหมดเลยทองแดงก็ซื้อครับสี่ร้อยอ่ะ นะพี่ถ้าพี่ไปลุ้นเนื้อลุ้นละพันสองพันสามพันสี่พันห้า พี่เปิดมาทองแดงยาขอบทองทิพย์ยาขอบ ทองแดงหน้ากากทองทิพย์หน้ากาก คือเมื่อก่อนแม่งก็เหรียญละแปดเก้าร้อยแล้วอะ แต่ทุกวันนี้มันไม่มีใครขายอะแล้วของผมให้ทองทิพย์ซาตินพี่อะเหรียญละหกร้อยห้าสิบคือ คือแม่งหายากนะพี่ผมพูดตรงๆนะพี่ เนี่ย หกร้อยห้าสิบใครมีเอามาขายผมนะผมซื้อจริงๆผมจะขอบคุณมากด้วยที่พี่เอามาขายให้ผมอะ พี่อู๊ดครับเอาไหมพี่ ผมแบ่งให้หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ ของเก๊ท่าพระจันทร์มีครับเหรียญละสองร้อยครับท่าพระจันทร์อะเหรียญละสองร้อยครับลองไปดูได้ครับห้าแชร์เนี่ย จมูกร้อยครับ ปิดอ่ะ พอแล้วพี่หมดแล้วครับไม่แบ่งแล้วพี่ อันนี้ของพี่อู๊ดนะ เอาวางไว้นี่ก่อนเดี๋ยวผมไปใส่กล่องให้ผมขี้เกียจลุกไปหยิบกล่อง มันหาไม่ได้จริงๆพี่แม่งหายากมากครับ นับจากวันนี้ไปอีกเดือนหนึ่งตามที่ผมพูดเลยครับพี่ลองไปดูตามไลฟ์สดได้เลยครับ มันมีใครขายให้พี่บ้างครับ ถ้าพี่หาเจอแสดงว่าพี่เก่งมากพี่มาเอาพระเนื้อเงินผมเลยฟรีๆเลยองค์หนึ่งผมให้ฟรีเลยเนื้อเงินองค์หนึ่ง นะ ยิ่งถ้าเจอราคาถูกกว่านี้นะ พี่มาเอาไป เลยพี่ ผมและเรียกผมไปซื้อด้วยนะ ไอ้รางวัลเนื้อเงินที่ผมให้พี่นี่คือรางวัลที่พี่ต้องมาเรียกผมไปซื้อนะ ผมจะซื้อให้หมดไลฟ์เลยครับนะ แต่ขอนัดรับนะราคาแบบนี้นะครับ เอาพี่ไปต่อนะ ไปต่อครับ เอาห้าสิบบาทพี่ ไปพี่ รุ่นนี้ครับ